หมาแต่ดำนาเนาะบอได้มาเก็บผิดนี่ก็พอได้เก็บอยู่แต่บหลายไปบอไดเนาะหล่นน้ำมมกถึกอยู่นี่ัยผิดกระดกอยู่นี่ทำนี่แล้วผิดงามเลยมาสรุปผลงานเนาะ เปนฟิกเลยหละสวนหลายเก็บมาเห็นสภาพตอนนี้แล้วเมื่อยเนาะเบื่งมันนี่คิดว่าชิได้ลา้านเนาะมาปลูกคนจุดถ่ายกราบทักทายสบายดีมั้วทุกสุขคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับนุน่มนาเินเก่าเช่นเคย มันนี่มาจอบสวนเลาะบางสวนเมตญาโอ้เนี่อยบางสวนชนมันจ้ากใช้เครื่อมันโอ้มิติยาเดี๋ยวชิให้เลาะฝังจุดนี่เนาะเพอาะร้ายนะเครื่อมันตอนนี้เป็นเครื่อมันวัวมันอิฐตอนนี้เพราะอะไรร้ยเนาะ บางจุดตอนนี้ยาอันนี้งามงามยากระเป๋ามันตัวมาส้ำบางแห่นเนาะนี่มันก็เป็นอยู่เด็กแถวนี้มันต้องหซ้ำใหม่ตอนนี้คู่ตัวบริขุตปีแล้วนี่เนาะมันนะนตายก่อนโมนเป็นหัวบางสีมาเห็ดใหม่เนาะมาปลูกใหม่ บางรอบรอบมางสำรวจบางสิ่งตอนว่ามันจะเป็นไปได้หรืบอบ่มาเห็นสภาพตอนนี้แล้วเมื่อยเนาะเบิ่งมันนี่คิดว่าชิได้หล่ล้ายเนาะมาปลูกคนจุดถ่ายเป็นหยอดมงงามเนาะงามขึ้นสมิตอ่ะโอเคอยู่นี่ คาดว่าสีเอาเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะว่าคันจีไทยบ่เดียวนี่สีพุ่มีบนเก็บเครื่อมันเครือมันสีบุพ,พอลจัชีจักหมัดเนาะแต่กาสีเมื่อว่างแพทใหม่เนาะตอนนี้กาสีไปเก็บริกซะก่อนอยู่แจนะนะ้นะเนาะเมตัญญาเอ้ยมันกะน,นี่ลำโมยใหญ่ไปไลย ติยาอ่อนยาคาแถวไม่ซ้ำนี่ก็ตายานำอยู่โอ้แถวนี่้อนบบเป็นมันจะได้ทไทยว้ก้อนอันนี้นะโอ้มา,ทาไทยว้ก้อนมาได้ดอกอน,นี่ไทปลูกหลดเครื่องมันแล้วยกเชียวไหวบ่ได้บัลขึ้นหาบอนไหวก้อนไป เมืองทั้งนี้แห้เน่าหลาย,ยแถวนี้บริกลนี่มันหลายนะเครือโอ้แถวนี้เป็นเครือมันช้ำใหม่เลยแถวแถวตัวนี้ตัวน,วนี้พอได้โยแต่ปัญหาว่าสิพ่อบริบร์นะถ่ายว้ทิศหนึ่งหูนึ่ง จะเอาเครือมันไว้จังได้เด้บานขึ้นหามื่อก่อนขึ้นหาวิธีเอาไว้เครือมันแถวนี้แถวนี้ไข่แน่นี่มันอันนั้นเครือมันปกไว้ยากกับปลายหลกได้โอ้โหตัวสัมหม่สัมเก่า nên tu bổ mới, măn cũ nó khoe cũ, một đại một đại, từng thấy tắt đèn rồi <laughs> con, theo để heck trực đi, <laughs> tao tôi chấm nên thấy công bưng nhỉu này, tao mua bọc vội, công nhỉu, công nhỉu, công khám, công cục thân chắc đã Say sấy để một khám cái nhân cục đừng nỉ lọt đây nói nghỉu, nhân cục nội này yêu nhiều nhưng phô hết này nhiều đó nhưng suốt máu tê đầm na nó bây giờ mà kẹp thịt thì cả phô đây kẹp vô để vào đấy nó Lột năm một thực và được ghép hàng gram nãy là rồi nó mình vô mi thời gian mà suôn cả quãng thêm đấy bằng thịt cá này cái

มาสรุปผลงานเนาะปินฟิกเลยแล้วสวนแล้วก็ยังอีกจำนี้เนาะอีกงวดหน้าก็จะได้ร้ายอยู่นี่ฮะกา็มาอีกงวดหนึ่งเนาะพวกพิกฮะก็เริ่มดอกนี่ชวนน่อย,อยและชิบกว่าต้นเนาะ